สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนเนี่ยมารับของฟรีกันเลยนะนี่นะคะ อันแรกนี่ก็จะเป็นตุ๊กตาซานตาคลอสนั่นเองนะคะ แจกฟรีเนี่ยด้วยกันทั้งหมด ห้าพัน ชิ้นนะอันนี้จะเป็นตัวอย่างการใส่เลยนะคะ แล้วก็ชิ้นต่อมานะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นหมวกนะคะ เป็นหมวกกันน็อกแบบนี้เลย น้องๆผู้ชายนะคะ อาจจะชอบนะ มันจะเป็นแบบว่าแนวซามูไรนะคะ แนวไซเบอร์อะไรแบบนี้ค่ะ แจกฟรีด้วยกันทั้งหมด สองพันห้าร้อย ชิ้นนะคะ แล้วก็ถัดมาเนี่ยอันนี้นะคะก็จะเป็นไฟคริสต์มาสนั่นเองนะคะ จะเป็นไฟตกแต่งนะนี่เป็นแบบนี้เลยแจกฟรีนะคะด้วยกันทั้งหมด สี่พัน ชิ้นนะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะจะเป็นนกแก้วนะคะสี rainbow สีรุ้งนั่นเองค่ะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ติดอยู่ข้างๆไหล่ของเราแบบนี้ค่ะ แจกฟรีเนี่ยด้วยกันทั้งหมด สองพันห้าร้อย ชิ้นด้วยกันนะคะ โดยแบบนะคะที่แจกของฟรีเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย Limited Marble Lace นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์แบบให้ใต้คลิปนี้ค่ะในการรับของฟรีนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีนะคะเป็นรายละเอียดเนี่ยบอกเราหมดเลยนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีนะคะเป็นตัวอักษรสีขาวๆนะคะ บอกเราว่าของฟรีแต่ละชิ้นนะคะ เหลือให้เรารับเนี่ยอีกกี่ชิ้นนั่นเอง โดยในการรับของฟรีนะคะ เมื่อเราไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วเนี่ยเราเป็นอันดับหนึ่งนะคะ เราก็จะได้รับของฟรีนั่นเองค่ะ ซึ่งเรานะคะจะเลือกไม่ได้นะว่าจะได้เป็นของฟรีชิ้นไหน ต้องอยู่กับทางตัวเกมนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะเลือกอันไหนนะคะ ให้เรารับนั่นเองนะ จะเป็นทางระบบตัวเกมนะคะ ที่เขาเนี่ยสุ่มให้เรารับของฟรีนั่นเองค่ะ เราสามารถนะคะกด play แบบนี้ได้เลยแล้วก็รอนะคะ เกมนึงเนี่ยใช้เวลาเล่นนะคะประมาณ ห้า นาทีนะคะ หากว่ามันเป็นแบบนี้เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะ เนื่องจากว่ายังมีผู้เล่นคนอื่นนะคะ เขากำลังเล่นอยู่นะ ของเรานะคะ ก็ต้องรอก่อนนะคะ ประมาณ ห้า นาทีนะคะ ไม่เกินนี้ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างของในตัวเกมเลยนะ ซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะเกิดการบั๊กนะคะ ทุกคน เพราะว่าภาพเนี่ยมันไม่โหลดนะ แบบว่าโหลดตั้งแต่ตอนเริ่มเกมนะคะ เป็นหัวตัวเราเนี่ยเราก็หายไปเลยนะคะ มาอีกทีก็คือแบบ game over นะคะ เกมจบแล้วเราก็จะบอกนะคะว่าเราเนี่ยได้ลำดับที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งหากว่าใครเนี่ยเป็นผู้โชคดีนะคะ ได้ลำดับที่หนึ่งเนี่ยก็จะมี pop-up นะคะ เด้งขึ้นมาเนี่ยให้เรากดรับของฟรีเลย จะเป็นการสุ่มของฟรีให้เรารับนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เกมนี้นะคะมันก็อาจจะดีนะคะสำหรับใครที่อยากจะ เอ เอฟ เค นะคะ สามารถ เอ เอฟ เค ได้เลย แล้วก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะได้รับของฟรีหรือเปล่านะ ก็คลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้านะคะ บ๊ายค่ะ